บิณฑบาตวันสุดท้าย บิณฑบาตวันสุดท้าย ของการ หาอาหาร เลี้ยงชีพ หาอาหารเลี้ยงร่างกาย ยังอัตภาพให้เป็นไป เพื่อ ในการประพฤติพรหมจรรย์ เรียกว่า <coughs> การบวช คือการ ประพฤติพรหมจรรย์คือความประพฤติ ด้วยความบริสุทธิ์ ทางจิตใจ <coughs> มีความประพฤติปฏิบัติ พัฒนาจิตใจของตัวเอง ให้มันสูงขึ้น ตั้งอยู่ในศีลในธรรม เรียกว่าการหาอาหาร เลี้ยงชีพเลี้ยงร่างกาย ก็เพื่อ <coughs> เป็นผู้ มักน้อยสันโดษ ยินดีพอใจ ในสิ่งที่ ได้มาด้วยกำลัง บุญวาสนา บารมี ของตัวเอง ถ้าเป็นผู้มีบุญมีวาสนา ไปหาอาหาร บิณฑบาต ก็ได้อาหาร มายังอัตภาพให้เป็นไป แต่ถ้าไม่มีบุญมีบารมี ไม่เคยสร้างสมไว้ ไม่เคยให้ทาน ไม่เคยช่วยเหลือผู้ใดไว้ ถึงจะเป็นพระสงฆ์ถึงจะเป็นภิกษุนักบวช ออกมาบวช <coughs> ก็ไม่ได้อาหารไม่ได้ข้าวปลา เพราะไม่เคยทำบุญทำทานไว้ เรียกว่า เราจะต้องเป็นผู้รู้จัก ตอนที่เรายังไม่ได้บวช ตอนที่เรายังมีกำลังมีทรัพย์สมบัติ มีทรัพย์สินเงินทอง เราก็ต้องรู้จักทำบุญให้ทาน รักษาศีลไว้ <coughs> เมื่อเรา ตกต่ำเมื่อเราไม่มีการมีงาน หรือเมื่อเราเป็นพระสงฆ์ภิกษุนักบวช เราก็จะได้อาศัยสิ่งเหล่านี้ ในการยังอัตภาพให้เป็นไป เพื่อประพฤติปฏิบัติธรรม <coughs> เพื่อรักษาศีลเพื่อสำรวมกาย วาจาใจของเรา ให้มีความตั้งมั่นในหนทางที่ถูกต้อง เราจะต้อง ฝึก ทานศีลสมาธิ เพื่อความสงบระงับภายในใจของเรา เราออกบวชมาเพื่อละโลภละโกรธละหลง เพื่อหาทางพ้นไปจากความทุกข์ เพื่อหาทางพ้นไปจากวัฏสงสาร เพื่อหาทางพ้นไปจากความเกิดความแก่ความเจ็บความตาย เราไม่ได้ออกบวชมาเพื่อลาภเพื่อยศเพื่อสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอ เราไม่ได้ออกบวชมาเพื่อเป็นเจ้าลัทธิ เราไม่บวชมาเพื่อเป็นครูเป็นอาจารย์ของใคร เราไม่ได้ออกบวชมาเพื่อ หวังอะไรจาก สิ่งภายนอกเราบวชมาเพื่อดับ เพื่อดับเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวางสิ่งภายนอก เราบวชมาเพื่อ แสวงหาสัจธรรมความจริงของชีวิตอย่างแท้จริงอย่างสูงสุดที่ถูกต้อง นี่เรียกว่าการที่เราต้องอาศัยอาหารบิณฑบาต จากชาวบ้าน เพราะเราไม่ได้ทำการทำงานเราไม่ได้ทำมาหากิน เราเป็นนักบวช เราเป็นภิกษุพระสงฆ์เรียกว่าเป็นนักบวชผู้ที่ออกประพฤติปฏิบัติธรรม ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องด้วยรวน ผู้ที่ไม่ทำการทำงาน ผู้ที่ไม่หาเลี้ยงชีพ อยู่ในทางโลกอาศัยศีลสมาธิปัญญา ในการออกบิณฑบาตหาเลี้ยงชีพ โดยเป็นผู้มีศีล โดยเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เป็นผู้ปฏิบัติ การ ที่จะทำให้ตัวเองพ้นไปจากความทุกข์ พ้นไปจากความโลภความโกรธความหลง พ้นไปจาก <coughs> ความอยากได้อยากมี ความอยากเป็น <coughs> แบบโลกโลก เดินอยู่ในทางสายกลาง เดินอยู่ในหนทางแห่งการเรียนรู้อริยสัจธรรม เรียนอยู่ใน หลักการหลักปฏิบัติที่ถูกต้อง การให้การเสียสละ การละการปล่อยการวาง ศีล การรักษาควบคุม สำรวมระวังทางอายตนะ สมาธิ มีความตั้งมั่น ทางจิตใจ ปัญญา การรู้เห็นสัจธรรม ทั้งหลายตามความเป็นจริงตามที่เป็นจริง เพื่อเอาชนะ ความทุกข์ยากลำบากความบีบคั้นคับแค้น ด้วยการเสียสละ ด้วยการละด้วยการปล่อยการวางสังขารการปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นของหยาบของกลางของละเอียดเอาชนะ ความอยากความต้องการ เอาชนะเหตุให้เกิดทุกข์ เอาชนะสาเหตุที่ทำให้เราเกิดทุกข์ด้วยการรักษาศีล ควบคุมสำรวมระวังทางอายตนะจิตใจวิญญาณ สำรวมระวังในสิ่งที่มีโทษ ไม่ฆ่าไม่เบียดเบียน ไม่ทำให้ผู้อื่นเดือดร้อน ไม่ <coughs> กระทบกระทั่ง กันทางอายตนะ ไม่เบียดเบียนผู้อื่นนี่เรียกว่าเป็นผู้มีศีลสำรวมระวังเพื่อเอาชนะ เหตุที่ทำให้เกิดความทุกข์ เพื่อปฏิบัติ ทำให้จิตใจสงบเรียกว่าสมาธิ ปฏิบัติเพื่อการดับความทุกข์เรียกว่าจะต้องมีความตั้งมั่น ในหนทางในหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องคือเป็นผู้ที่มีสมาธิ เป็นผู้ที่มีสมาธิ มีความตั้งมั่น ในหนทาง ในหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง เป็นผู้ที่ไม่ ยึดมั่นยึดติด ในโลกสิ่งปรุงแต่ง การปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้ที่หลีกเล้น สำรวมระวังในสิ่งที่มันมีโทษ และก็มีจิตใจที่มันตั้งมั่น ในหนทางในหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง ไม่หลงมัวเมา ยึดมั่นยึดติด ในการปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง เรียกว่า เป็นผู้ที่ สำรวมระวัง ทางอายตนะ จิตใจวิญญาณ การรับรู้ อารมณ์ ความรู้สึกทางอายตนะ จิตใจตั้งมั่น เพื่อดับความทุกข์ มรรค วิธีปฏิบัติ เพื่อพ้นทุกข์ก็คือ การมีปัญญา เห็นสัจธรรมทั้งหลาย ตามความเป็นจริง ตามที่เป็นจริง ไม่หลงยึดมั่นยึดติด ในสิ่งใดในโลก เรียกว่าเห็นการเกิดและการดับ ของสิ่งปรุงแต่ง ทั้งหลายทั้งปวง ไม่มีความยึดมั่นยึดติด ไม่มีอุปทาน ไม่มี ตัณหาความอยากความต้องการ นี่เรียกว่า เราออกบวชประพฤติปฏิบัติเพื่อขัดเพื่อเกลาเพื่อละกิเลสตัณหาเพื่อปล่อยวางความยึดมั่นยึดติดทางอายตนะ การบิณฑบาตวันนี้ของเรา เป็นการออกบิณฑบาตวันสุดท้าย ก่อนที่เราจะดับขันธ์ปรินิพพาน เราออกโปรด ญาติโยมเป็นวันสุดท้าย อีก6 วันข้างหน้า เราก็คงจะไม่บิณฑบาต เพราะเราจะปล่อยความยึดมั่นยึดติด ทางสภาวะธาตุร่างกายของเรา เราจะ ปล่อยอุปทานในร่างกาย เพื่อดับขันธ์ปรินิพพาน การบิณฑบาตวันนี้เป็นการออกบิณฑบาตวันสุดท้าย เราเป็นผู้ รู้โลกนี้อย่างแจ่มแจ้ง เราเป็นผู้รู้จักสังขาร การปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง เป็นผู้ที่ไม่ยึดมั่นยึดติด ในโลกในสังขาร การปรุงแต่งสิ่งปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวง เราเป็นผู้ที่รู้จัก โลกนี้เป็นอย่างดี รู้จักการเกิด รู้จักการดับ รู้จักสังขาร การปรุงแต่ง สิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ปรุงแต่ง เรียกว่าการออกบวชการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพื่อเรียนรู้สัจธรรมความจริงของชีวิต ไม่ได้บวชมาเพื่อลาภเพื่อยศ เพื่อชื่อเสียง สักการะ สรรเสริญเยินยอ เพื่อลาภเพื่อตำแหน่งเพื่อทรัพย์สินเงินทอง เพื่อมีชื่อมีเสียง เพื่อให้คนยกย่องบูชา เพื่อให้คนยกย่องนับถือ กราบไหว้สักการะ เราไม่ได้ออกบวชมาเพื่อเป็นอย่างนี้ แต่อานิสงส์จากการบวช จากการประพฤติปฏิบัติธรรม มันก็มีอานิสงส์ในตัวของมัน ใครจะไหว้ใครจะบูชา ใครจะยกย่องสรรเสริญ เขาก็ยกย่องไปตามเหตุตามปัจจัย ยกย่องไปตามความคิดของเขา เขาเห็นว่าดี เขาก็กราบไหว้บูชา เขาเห็นว่าเราเป็นผู้มีศีลมีธรรม เขาก็กราบไหว้บูชา ถ้าเขาเห็นว่าเรา ไม่ดีไม่ถูกใจ ไม่ตรงกับกิเลส ไม่ตรงกับความคิดของเขา เขาก็ไม่ยกย่องสรรเสริญ นี่เรียกว่าถ้าเขาเห็นว่าเขาทำบุญกับเรา แล้วเขาได้บุญได้กุศล เขาก็ทำ ถ้าเขาคิดว่าเขาทำบุญแล้วไม่ได้บุญไม่ได้กุศล เขาก็ไม่ทำ นี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นความคิดของบุคคลภายนอก ของสิ่งภายนอก เพราะฉะนั้นการบวชที่แท้จริงก็คือ บวชเพื่อเสียสละเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวาง ความยึดมั่นยึดติดในสภาวะธาตุร่างกาย แล้วก็เปลี่ยนแปลงพัฒนาจนปล่อยวางอุปทานในจิตในใจได้ ปล่อยวางความคิดได้ ปล่อยวางสิ่งที่มันเป็นของละเอียดได้ นี่เรียกว่า อานิสงส์จากการออกบวชจากการประพฤติปฏิบัติธรรม ก็เพื่อเอาชนะจิตใจความคิดของตัวเอง ในการอยากได้อยากมีอยากเป็น ในการดิ้นรนทะยานอยากสิ่งต่างๆ เรียกว่า การประพฤติปฏิบัติธรรมที่แท้จริงก็คือ หาทางที่จะพ้นไปจากความทุกข์ หาทางที่จะพ้นไปจากเกิดแก่เจ็บตาย เรียนรู้อริยสัจทั้งสี่คือทุกข์ ความลำบากบีบคั้นคับแค้น สภาวะทาง ธาตุร่างกาย สภาวะทางใจอารมณ์ความรู้สึกที่มันบีบคั้น ที่มันไม่เป็นดังความคิดความปรารถนาของเรา เรียนรู้จากเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์ เรียนรู้จากมรรค เรียนรู้จากการดับทุกข์ เรียนรู้จากมรรคหนทางวิธี และหลักการปฏิบัติที่ถูกต้องที่แท้จริง เพราะถ้าเราปฏิบัติไม่ถูก เราจะปล่อยวางความคิดไม่ได้ เราจะปล่อยวาง สังขารไม่ได้ เราจะดับความคิด จิตใจวิญญาณความรู้สึกทางอายตนะไม่ได้ เราจะวางไม่ได้ ถ้าเราปฏิบัติไม่ถูก แต่ถ้าเราปฏิบัติถูกเราจะปล่อยจะวางได้ เราจะปฏิบัติถูกทางก็ต่อเมื่อเราให้เราเสียสละ เราละเราปล่อยเราวาง เรารักษาเราควบคุมเราสำรวมระวังทางอายตนะ เรามีสมาธิจิตใจที่มันตั้งมั่นในหนทางที่ถูกต้องเรามีปัญญาเห็นสัจธรรมนี่เรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมาได้ด้วยปัญญาได้ด้วยการลงมือปฏิบัติด้วยตัวเอง มันเกิดจากประสบการณ์ในชีวิตล้วนๆทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์ชีวิตมันเป็นการค้นหาสัจธรรมด้วยตัวเอง มันเป็นการกระทบสัมผัสกันทางอายตนะเห็นการเกิดการดับเห็นสิ่งปรุงแต่งและสิ่งที่ไม่ถูกปรุงแต่งเห็นความอยากได้อยากมีอยากเป็นเห็นความอยากไม่ได้อยากไม่มีอยากไม่เป็น เห็นอุปทานและเห็นการปล่อยอุปทานเรียกว่าเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ สังขารวิญญาณ นามรูปอายตนะผัสสะเวทนา ตัณหาอุปทานภพชาติชรามรณะ รู้ว่ารู้แจ้งโลกอย่างแจ่มแจ้ง รู้แจ้งเหตุปัจจัยในการอาศัยกันเกิดและการอาศัยกันดับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอย่างดี เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้มันจึงมี เพราะความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้มันจึงเกิดขึ้น เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้จึงไม่มี เพราะความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป นี่เรียกว่ามันเป็นธรรมชาติของสิ่งปรุงแต่งการปรุงแต่งทั้งหลายทั้งปวงมันเป็นเหตุปัจจัยในการอาศัยกันเกิดขึ้นมาชั่วคราว และก็อาศัยกันดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมัน สภาวะธาตุร่างกายเนื้อหนังเอ็นกระดูกน้ำเลือดน้ำหนองน้ำมูดน้ำเยี่ยวน้ำเสลดธาตุไฟธาตุความร้อนอมอุ่นเผาผลาญในร่างกายธาตุลมเข้าลมออกเปลี่ยนถ่ายอากาศวิญญาณความรู้สึกทางสภาวะธาตุดินน้ำไฟลมอากาศวิญญาณเรียกว่ามันเป็นธาตุที่อาศัยกันหมุนเวียนเกิดแก่เจ็บตายตามเหตุตามปัจจัย และทางอายตนะ ขันธ์ห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันก็จะเกิดกันอาศัยกันตามเหตุตามปัจจัยเกิดดับตามเหตุตามปัจจัย อายตนะตาภายในหูภายในจมูกภายในลิ้นภายในกายของเราภายในใจของเราภายในไปกระทบกับรูปสิ่งภายนอกเสียงจากสิ่งภายนอกกลิ่นจากสิ่งภายนอก รสจากสิ่งภายนอกสัมผัสทางกายจากภายนอกอารมณ์เข้ามาสัมผัสเกิดการรับรู้นี่เรียกว่าอายตนะ หลักการหนทาง วิธีปฏิบัติที่ถูกต้องก็คือการเรียนรู้อายตนะการเรียนรู้ทาง ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเราเรียนรู้จากรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสอารมณ์ภายนอกเราเรียนรู้เหตุเกิดและเหตุดับของมัน เราก็จะเป็นผู้รู้โลกนี้อย่างแจ่มแจ้ง เพราะมรรคหนทางวิธีปฏิบัติก็คือการเรียนรู้อายตนะเรียนรู้เรื่องของ จิตใจวิญญาณ การปรุงแต่งการสัมผัสกันทางอายตนะ เราก็จะเป็นผู้รู้โลกนี้อย่างแจ่มแจ้งเราก็จะไม่หลงโลกไม่หลงสังขารไม่หลงสิ่งปรุงแต่ง ไม่หลงยินดียินร้ายไม่หลงรักไม่หลงเกลียดไม่หลงอยากได้อยากมีอะไรในโลกทั้งปวงเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดมันดับตามเหตุตามปัจจัยของมันอยู่ตลอดเวลา ไม่มีใครยึดมั่นถือมั่น ยึดติดอะไรไว้ได้ทั้งหมดทั้งมวลในโลกนี้ เมื่อมียศมีอำนาจมีบุญวาสนาบารมีถ้าพากันมัวแต่หลงไหลเพลิดเพลินเมื่อมันเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมันดับไปหรือเมื่อตายจากมันไปเราก็จะไม่เหลืออะไรเลย นอกจากคุณงามความดี ที่เคยช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือผู้อื่นไว้ ตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ตอนที่ยังอยู่ในโลก บุญกุศลเหล่านั้นมันถึงจะติดตามไปเมื่อได้กลับมาเกิดใหม่ภพใหม่ชาติใหม่มันถึงจะมีกุศลคุณงามความดีอยู่ในจิตในใจ แต่สิ่งภายนอกมันไม่สามารถเอามีอะไรตามเราไปได้เลย เพราะฉะนั้น หนทางและหลักการปฏิบัติที่ถูกต้อง ในการเรียนรู้ อริยสัจธรรมความจริงของชีวิต มันจะต้องเรียนรู้เรื่องของอายตนะเรียนรู้เรื่อง กายเรื่องใจเรื่องจิตเรื่องธรรมชาติที่มันอาศัยกันใจโลภใจโกรธใจหลงใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา สภาวะจิต รูปฌานอรูปฌาน รูปฌานสี่อรูปฌานสี่นี่เรียกว่ามันเป็นสภาวะของ สิ่งปรุงแต่ง กายสังขารใจสังขารจิตตสังขารสิ่งปรุงแต่งอารมณ์ความรู้สึกทางอายตนะ มันเกิดมันดับตามเหตุตามปัจจัยของมัน มันไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริงเพราะฉะนั้น การออกบวชการปฏิบัติ การมาเป็นภิกษุมาเป็นนักบวชเรียกว่าเป็นผู้ที่ปฏิบัติเพื่อออกจากกาม เพื่อออกจากความโลภความโกรธความหลงไม่ได้บวชมาเพื่อลาภเพื่อยศเพื่อสักการะชื่อเสียงสรรเสริญเยินยอ การมาแสวงหาทรัพย์สินเงินทองข้าวของจากผู้คนด้วยอาศัย ความศรัทธาใน พระพุทธเจ้าความศรัทธาในพระสงฆ์อรหันตสาวกที่เคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไว้ แต่ถ้าเรามัวมาแต่อาศัยบุญบารมีเก่าๆของพระพุทธเจ้าพระอรหันต์พระสงฆ์สาวกที่เคยปฏิบัติดีปฏิบัติชอบไว้ถ้าเราไม่ปฏิบัติตาม ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะเสื่อมแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปได้ทั้งนั้น เพราะการจะทำให้ศาสนาเสื่อมหรือศาสนาเจริญ มันอยู่ที่บริษัททั้งสี่ คือภิกษุ พระสงฆ์นักบวชและอุบาสกอุบาสิกาผู้ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม เรียกว่า ศาสนาจะเสื่อมหรือจะ เจริญผู้คนจะจิตใจสูงหรือจะจิตใจตกต่ำมันอยู่ที่ตัวของ นักบวชมันอยู่ที่ตัวของพระภิกษุพระสงฆ์ถ้ากันพากันมัวหลงไหลแต่กับลาภกับยศ กับสุขสรรเสริญแบบโลกโลกยกย่องกันไปตามกิเลสตัณหา ยกย่องกันไปตามแบบโลกโลกยกย่องกันไปตามกิเลสตามความปรุงแต่งตามความมีความได้แบบโลกโลก ไม่ตั้งอยู่ในศีลในธรรม มันก็จะทำให้คนผู้คนหลงไหลมัวเมากับสิ่งปรุงแต่งเกิดการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันเกิดการอาศัย สิ่งที่มาปรุงแต่งด้วยหนทางที่ผิดๆอาศัย ทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองข้าวของสิ่งต่างๆเอามาก็เอามาลง มาปลูกสร้างสิ่งปลูกสร้างให้มันใหญ่โต ให้มัน <coughs> เรียกร้องความสนใจให้ผู้คนเข้าไปวาบกราบไปไหว้ไปดูวัตถุข้าวของเงินทอง ไปดูสิ่งปลูกสร้างแต่ไม่มี หลักธรรมหลักการปฏิบัติ ไม่มี หลักธรรมที่พระพุทธเจ้า บอกพระพุทธเจ้าสอนไว้เรื่องการละการปล่อยการวางสิ่งภายนอกการละการปล่อยการวางวัตถุภายนอกเรียกว่า ไม่มี สิ่งเหล่านี้มีแต่หลงงมงาย ลุ่มหลงมัวเมา อยู่กับสิ่งปรุงแต่งธูปเทียนดอกไม้ น้ำมนต์ด้ายสายสิญจน์คาถาส่งเสริมกันไปให้ผิดผิดให้รู้ให้เข้าใจผิดผิดนี่เรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัย <coughs> ที่อาศัยกันให้ลุ่มหลงมัวเมาแบบผิดผิดไม่มีความรู้แจ้งในเรื่องของศีลสมาธิปัญญาทานที่แท้จริงเป็นอย่างไรศีลที่แท้จริงเป็นอย่างไร <coughs> สมาธิที่แท้จริงเป็นอย่างไรนี่เรียกว่าไม่มีความรู้ความเข้าใจที่แท้จริงเรื่องของการให้การเสียสละ การละการปล่อยการวางที่แท้จริงเป็นอย่างไร ศีลการรักษาควบคุมสมาธิจิตใจวิญญาณการประพฤติปฏิบัติเพื่ออะไร ปัญญาที่แท้จริงคือปัญญาอะไรปัญญาเห็นการเกิดดับปัญญาเห็นความแก่เก็บตายหรือว่าปัญญาแบบโลกโลกแบบ อยากได้อยากมีอยากเป็นแบบทะเยานอยากในสิ่งปรุงแต่งทะยานอยากในรูปในเสียงในกลิ่นในรสสัมผัสทางกายอารมณ์สัมผัสมีแต่ความดิ้นรนทะยานอยากนี่เรียกว่าการมาประพฤติปฏิบัติก็เพื่อสำรวมเพื่อละเพื่อปล่อยเพื่อวาง ไม่ได้มาบวชเพื่อลาภเพื่อยศเพื่อสุขะสรรเสริญสักการะสิ่งต่างๆเหล่านี้ มันจะมีจะได้มันก็เกิดมาตามเหตุตามปัจจัยของมันเพราะเขาเห็นความดีเขาเห็นการประพฤติปฏิบัติเขาก็ยกย่องบูชากันไปตามความ คิดตามความ <coughs> ต้องการตามความเห็นของเขาแต่ตัวเราพระสงฆ์ภิกษุนักบวชจะต้องเป็นผู้ที่ปล่อยที่วางที่สำรวมระวังในสิ่งภายนอกถ้ามัวหลงไหลมัวเมาอยู่กับสิ่งภายนอกมันก็จะไม่รู้จะไม่เห็นความจริง นี่แหละเรียกว่า อานิสงส์ของการออกบวชที่แท้จริงก็คือมรรคผลนิพพานคือความว่างจากอุปทานว่างจากความยึดมั่นยึดติดในโลกทั้งปวง วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เรา ได้ออกบิณฑบาตโปรดญาติโปรดโยมข้าวปลาอาหารทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกท่านให้มามันก็มีอานิสงส์มันก็มีบุญมีกุศลอยู่ในตัวใน ตนของมันอยู่จิตใจของพวกท่านมันก็จะได้สูงขึ้นจากการละการปล่อยการวางความยึดมั่นยึดติดให้อาหารให้ ยังอัตภาพเป็นไปของพระสงฆ์ของภิกษุของนักบวชมันก็มีบุญมีอานิสงส์มากมันก็มีกุศลในจิตในใจมากเพราะผู้ที่ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมเป็นผู้ที่บริสุทธิ์บริบูรณ์เป็นผู้ที่ไม่มีกิเลสตัณหาไม่มีความอาฆาตพยาบาทไม่มีความคิดร้ายกับใครเราเป็นผู้บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจทั้งจิตของเราเราไม่ยินดียินร้ายในโลกทั้งปวงใครให้ทานกับเราทุกคนก็ได้อานิสงส์อยู่ในจิตในใจของตัวเอง ทุกคนก็มีอานิสงส์ ก็มีความสุขภายในจิตในใจของตัวเองนี่เรียกว่าใครให้คนนั้นก็ได้ใครไม่ให้มันก็เป็นไปตามบุญตามกรรมของพวกเขาใครเคยบูชาสรรเสริญยกย่องคนที่มีศีลมีธรรมเขาก็จะได้รับการยกย่องจากผู้ที่มีศีลมีธรรมตอบใครไม่ยกย่องไม่สรรเสริญผู้ที่มีศีลมีธรรม เขาก็จะไม่ได้รับการยกย่องจากผู้คนที่มีศีลมีธรรมเหมือนกันเขาก็จะได้ยกย่องบูชาแต่คนที่หลงไหลมัวเมายกย่องกันตามกิเลสตัณหายกย่องกันไปตามอาศัยความ <coughs> ได้ความมีด้วยกันสรรเสริญกันแบบหลอกๆกันยกย่องกันแบบหลอกบูชากันแบบหลอกๆเรียกว่ายกย่องกันแบบ บ้ายกบ้ายอไปตามกิเลสเรียกว่า มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยกันใครบูชาสรรเสริญผู้มีศีลมีธรรมคนนั้นก็จะได้รับการบูชาจากผู้คนตอบเรียกว่ามันเป็นเหตุเป็นปัจจัยในการอาศัยกันทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเกิดขึ้นมาตั้งอยู่แล้วก็จะดับไปตามเหตุตามปัจจัยของมันทั้งนั้นไม่มีอะไรเป็นตัวเป็นตนที่แท้จริง ไม่มีอะไรเป็นตัวเราของเราที่แท้จริงเพราะฉะนั้น การออกบวชการประพฤติปฏิบัติธรรมก็เพื่อมรรคเพื่อผลเพื่อไปสู่พระนิพพาน ที่จะทำให้ตัวเองพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดที่แท้จริงเพราะฉะนั้นการบวชของเรามันก็ได้มาถึงที่สุดมันก็ได้มาถึงแห่งการประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์เป็นผู้บริสุทธิ์บริบูรณ์เรียบร้อยข้าวปลาอาหารที่พวกท่านให้มามันก็มีอานิสงส์ทำให้ร่างกายของเราได้ อยู่ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมจนเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงสัจธรรมจนถึงวันดับขันธ์ปรินิพพานมันก็มีอานิสงส์ที่อยู่ในตัวของมันอยู่ บุญกุศลที่พวกท่านได้รับมันก็จะกลับไปหาพวกท่านเอง ด้วยจิตใจที่สูงเป็นผู้ที่เสียสละผู้ที่ละที่ปล่อยที่วาง